ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วง 10 กว่านาทีสุดท้ายนะฮะยังอยู่กับอาจารย์วันธิดาสงขาวฮะท่านเป็นรองประธานกรรมการของมูลนิธิ
ค่ะ
พระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโน
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์สุภัสสรสีงามฮะท่านเป็นกรรมการ กรุงเทพเนี่ยเราวางพระฤกษ์ฝังเสาหลักเมืองใช้คำว่าเราคือเราเป็นโหร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับเนี่ยโหรคณะโหร
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยนะฮะได้วางพระฤกษ์ฝังเสาหลักเมือง วันที่ 21 เมษายน 2325 นะเวลารุ่งเช้าแล้ว
ค่ะ
9 บาท
อืม
บาทหนึ่งมีกี่นาที
6 นาที
6 นาทีเอา 9 คูณ 6
54 นาที
9 6 54 นะดวงอาทิตย์ขึ้นในเดือนเมษาเนี่ยขึ้นเวลาเท่าไหร่ นะขึ้นเวลา 6 โมง นะคือรุ่งเช้าแล้ว
9 บาท
ตอน 6 โมงนั้นบวกอีก
ค่ะ
9 บาท
ค่ะ
คือ 54 นาทีคือ 6:54 นาที
ค่ะ
นะฮะตอนนั้นเนี่ยมฤตยูอยู่ตรงราศีมิถุน
ค่ะ
นะฮะ แล้ววันเวลาได้ล่วงเลยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นะฮะ มฤตยูก็จะผ่านราศีเมษมาแล้ว2 ครั้ง
ค่ะ
นะฮะ แต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาถึง 84 ปี
ค่ะ
ค่ะ
นะรอบนี้ที่จะมาเนี่ย เป็นครั้งที่
ค่ะ
ค่ะ
3นะฮะครั้งที่ 3 เพราะนั้นเนี่ย นะในหลักการศึกษาทางโหราศาสตร์นะฮะ เราก็พูดถึงเรื่องอดีต นะอดีตเป็นรากฐานของปัจจุบัน
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเป็นรากฐานของ
ปัจจุบันเป็นรากฐานของอนาคต
อนาคต
อนาคต อนาคตที่ใกล้ๆเป็นไง
อนาคตใกล้ๆเป็นรากฐาน
เป็นรากฐานของ
เป็นรากฐานของ
ของอนาคต
อนาคต
อนาคตที่
ที่ไกลๆ
ที่ไกล
ไกลๆออกไป
ออกไป ค่ะ
อนาคตที่ไกลๆออกไปเป็นไง
ก็ไกลออกไป
เป็นรากฐานของอนาคตที่ไกลไกลไกลออกไปอีกนะฮะเพราะนั้นห่วงเวลามันเป็นไง
ค่ะ
มันต่อเนื่องมันเชื่อมต่อ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นการจะศึกษาว่ามฤตยูมาราศีเมษจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเราก็ย้อนไป ศึกษาอดีตไง
ค่ะ
นะฮะ ส่วนใหญ่ที่เห็นชัดๆนะฮะ ส่วนใหญ่มักจะเกิด นะการสูญเสีย นะเรื่องของผู้นำ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของบุคคลสำคัญ
ค่ะ
นะฮะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
นะเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งสำคัญ ทา
ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
ทางดวง
งการเมือง
ค่ะ
ค่ะ
นะของดวงเมืองนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ย้อนอดีตบอกว่าตั้งแต่สร้างกรุงเทพมาเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยจรเข้าราศีเมษ นะฮะในรอบแรกเนี่ย นะฮะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็เห็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญบางอย่าง
ค่ะ
นะฮะเกิดขึ้น นะฮะ อย่างตอนมฤตยูเข้า ราศีเมษ นะฮะ ในครั้งแรก
ค่ะ
รอบแรกนะฮะก็ตรงกับปลายรัชกาลที่3
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ก็มีการสูญเสีย นะสูญเสียนะในปีแรกก็สูญเสียใครมั่ง สูญเสียแม่ทัพใหญ่ นะฮะรู้จักเจ้าพระยาบดินทร์เดชาไหม
ได้ยินชื่อค่ะ
สิงหาเสนี
ค่ะ
นะไม่เคยเห็นหน้าท่านแต่ก็ได้ยินเกีย
ไม่เคยเห็นหน้าท่านค่ะ ติศัพท์
รติศัพท์ชื่อเสียงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นแม่ทัพคู่พระไทย
ค่ะ
นะของพระบาทสมเด็จพระ
นั่งเก้า
นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
นะเคยปราบขบฏมานะฮะ
ค่ะ
นะครับทั้งทางด้านลาวทางด้านเขมรยวนนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ท่านก็มาเสียตอนมฤตยูจะย้าย
ค่ะ
นะฮะเสียตอนนั้นมันก็เกิด โรคห่า นะฮะรู้จักโรคห่าไหม
อหิวาตกโรค
เด็กเคยดูในหนังอะค่ะ
อหิวาตกโรคนะฮะแล้วในปีนั้นนะฮะ
กะโลกค่ะ
บางกอกแล้วก็ นะเมืองรอบๆเนี่ย นะฮะมีคนตายทั้ง 30,000 กว่าคนนะ
ค่ะ
ตายเพราะโรคห่าเนี่ย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ หนึ่งในนั้นก็มี นะฮะเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงหเสนีด้วย
พระยาบดินทร์เดชา
นะอันนี้คือจุดหนึ่ง แล้วพอปีรุ่งขึ้นก็มีการสูญเสีย นะครับพระบาทสมเด็จพระ นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
นั่งเกล้าค่ะ
นะครับเพราะนั้นถ้ามฤตยูยกมา แล้วก็มาทับ ลัคนาเมือง ทับอาทิตย์ในดวงเมืองแต่ละครั้ง
ค่ะ
ต้องระวังปัญหาที่เห็นชัดสองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหนึ่งเรื่องบุคคลสำคัญ
ค่ะ
ประการที่สองเรื่อง
เรื่องสุขภาพนะคะเรื่องโรค
สุขภาพอนามัย
โรคภัย
ภัยไข้เจ็บ
ของประชาชน
ไข้เจ็บค่ะ
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บ
สาธารณสุข ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ของการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเมืองการปกครอง
ค่ะ
ค่ะ
นะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เรื่องอิทธิพลของต่างประเทศที่จะเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
ครอบงำ
ค่ะ
นะฮะฉกฉวยแย่งชิงผลประโยชน์
ค่ะ
นะฮะ พอหลังรัชกาลที่3เห็นไหม นะฮะ ลัทธิล่าอาณานิคมเนี่ย นะมันก็แผ่ขยายไง
ค่ะ
นะมารัชกาลที่4ขณะที่มฤตยูทับอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะก็มีการเสียดินแดนทั้งหลายครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นในรอ
รอบแรก
บแรก
ค่ะ
นะฮะ แล้วสังคม นะฮะก็จะถูกปฏิรูป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ลีลาคล้ายๆกับ
ค่ะครั้งแรก
ในขณะที่มฤตยูเนี่ยเป็นไง กำลังจรเข้ามาทับไง
นั่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะขนาดยังไม่ทับยังปฏิรูป
ค่ะ
นะยังปฏิรูปยังไม่สำเร็จ
ค่ะ
นะเดี๋ยว นะเข้ามาทับ <laughs> การปฏิรูปก็จะเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ฮะอันนี้คือรอบที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ รอบที่สอง นะฮะ เท่าที่จำได้อะ
ค่ะ
นะคือศึกษาเอาไม่ได้เกิดในยุคนั้นหรอก
ค่ะ
นะฮะ คือในสมัยรัชกาลที่
ค่ะ
ค่ะ
7นะคือปี 2475 เนี่ย
ค่ะ
นะมฤตยูอยู่ปลายราศีมีนแบบเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะกำลังจะยกเข้าราศีเมษ
ค่ะ
นะฮะเกิดปัญหา นะเกิดปัญหาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไง
การปกครอง
การปกครองมีการยึดอำนาจ
ค่ะ ค่ะ
ปฏิวัติ
ค่ะ
นะ24 มิถุนายน 2475 โดยคณะราษฎร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ตรงนี้ออกข้อสอบบ่อยนะตอนเรียน
ค่ะ
<laughs> ครับ ก็เลยจำได้แม่นไง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ดาวมฤตยูกำลังจะย้ายจากราศีมีนเข้าราศีเมษ
ค่ะ
นะคณะราษฎร นะฮะ ปฏิวัติ
ค่ะ
ยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช
ค่ะ
นะฮะมาเป็นระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
นะ